วันนี้นะครับทุกคนพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับ จากกลุ่ม Jobs for Thai Programmers นะครับ แล้วเลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะ เพื่อให้ทุกคนนะครับ ได้เห็นว่าการเป็น Senior Front End Developer เนี่ย เราควรที่จะมีทักษะแบบไหน ทักษะประมาณไหนนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูเว็บไซต์ Portfolio นะครับ ของพี่คนนี้ด้วยนะนะครับ อ่า ก็นี่เลยนะ เป็นโพสต์ที่ผมเจอในกลุ่มนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตพี่พานุพงศ์ด้วยนะครับผม อ่า ก็นี่ครับ เดี๋ยวพามาอ่านก่อนนะนะครับผม สวัสดีครับ ผมกำลังเปิดรับงาน Part Time Freelance ในตำแหน่ง Senior Front End Developer และ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ Designer อายุ ยี่สิบแปด ปี มีประสบการณ์มากกว่า ห้า ปีในการพัฒนาเว็บไซต์และออกแบบ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ นอกจากนี้ผมยังมีทักษะด้านตัดต่อวิดีโอ Motion Graphic และพื้นฐานด้านงานสามมิติ ซึ่งช่วยให้ผมสามารถออกแบบเว็บไซต์ที่มีการเคลื่อนไหว วิดีโอ และองค์ประกอบสามมิติได้ในคนเดียว โดยไม่ต้องแยกทีมหลายส่วน โอ้โห สุดยอดมากนะ อันนี้ผมบอกเลยนะนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ด้วยตัวเองจากแพลตฟอร์มและเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะและคุณภาพของงานให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอครับนะฮะ ทีนี้นะครับมาดู skill นะทุกคนครับ นี่อันนี้คือแบบใครอยากจะเป็น Senior Front End Developer ในอนาคตนะ มาดูกันว่าคนที่จะเป็น Senior เนี่ยควรมีความรู้มี skill ประมาณไหนนะครับ อ่ะก็มาดูในส่วนของ Front End Skills ก่อนนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยมี Nuxt.js Vue.js JavaScript Tailwind ซี เอส เอส Uno ซี เอส เอส Bootstrap เอส วี จี Animation นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ Front End นะครับ อ่า ซึ่งพี่พานุพงศ์เนี่ยใช้เป็น อ่า ในส่วนของ Vue.js นะนะครับ อันนี้ใครจะเปลี่ยนไปใช้แบบ React.js Angular หรือว่าตัวอื่นก็ได้นะนะครับผม โอเคนะสำหรับ Front End นะครับ แต่ในส่วนของ Tailwind อันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ Bootstrap อะไรพวกนี้นะนะครับ โอเค ทีนี้มาดูทางฝั่ง Back End กันบ้างนะครับ ก็จะมี Node.js มี Strapi นะครับ มี Storyblok นะครับ เอ ดับเบิลยู เอส เอส ทรี Lambda CloudFront เอ พี ไอ Gateway ไอ เอ เอ็ม นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดู Design Skills นะครับ ก็จะมี Figma Adobe Photoshop Illustrator After Effects Premiere Pro Adobe เอ็กซ์ ดี Spline ทรี ดี Rive Basic Motion Graphic นะครับ โอ้โห อันนี้ Design Skill แบบจัดเต็มมากนะนะครับ อ่า ทีนี้ก็ในส่วนของ skill ทักษะที่กำลังเรียนรู้อยู่ อ่ะ ก็จะมีตามนี้ครับ Blender WebGL ทรี เจ เอส จี แอล เอส แอล TypeScript MongoDB Prisma Express Docker ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Security Practices นะครับผม แล้วก็จะมี Libraries นะที่ใช้งานก็จะมี Vue Use Day dot js Gsap Lottie Chart.js Axios แล้วก็อื่นๆ นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ คือ ผมจะบอกว่า skill แบบสุดยอดมากนะครับ อันนี้พูดจริงๆนะนะครับ นี่แหละใครอยากจะเป็น senior นะนะครับผมจริงๆอ่ะพูดถึงว่าถ้าพวกเนี้ยควรมีไหมนะครับ มีก็ดีนะเอออันนี้ผมบอกเลยว่ามีก็ดีนะ พวก Photoshop Illustrator After Effects Premiere Pro อะไรพวกเนี้ยเออนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะได้ใช้นะในการแบบทำพวก motion graphic อะไรต่างๆนะนะครับผมเผื่อใครสนใจนะเออแต่หลักๆก็นี่แหละพวกนี้นะครับก็ควรต้องมีแน่นอนนะครับ อ่า ทีนี้มาดู soft skill นะนะครับ อันนี้ก็สื่อสารในทีมได้ดี พร้อมรับฟังและปรับปรุงงานให้ดีขึ้น มีความรับผิดชอบและให้ความสำคัญกับคุณภาพของงาน กำลังพัฒนาทักษะการจัดการเวลาให้สามารถส่งมอบงานได้ตรงตามกำหนด ภาษาอังกฤษอยู่ในระดับ บี หนึ่ง และกำลังเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่ครับนะครับ อ่า โอเคนะนะครับ ทีนี้อ่ามาดูนะครับในส่วนของ job preferences นะครับ ก็เป็น freelance part time นะครับ work style ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ work from home นะครับ ตำแหน่งก็ freelance senior front end developer front end developer ยู ไอ ยู เอ็กซ์ developer นะครับ อ่า ซึ่งก็พร้อมรับโปรเจกต์ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าราคานะต่อชั่วโมงนะครับ ราคาจ้างงาน หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อชั่วโมงนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับขอบเขตงานความซับซ้อนและก็เทคโนโลยีที่ใช้นะครับ อย่างเช่น Animation ซี เอ็ม เอส Integration หรือว่า ทรี ดี Interactive Content นะครับผม โอเคนะนี่ฮะอ่าอันนี้ดีมากเฮ้ยโอ้โห อันนี้ผมขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่พี่พานุพงศ์เขียนมานะ เพราะว่าอันเนี้ยคือสามารถเป็นแนวทางให้กับหลาย ๆ คนได้นะครับเผื่อในอนาคตแบบอยากจะรับงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ project based rate per project นะครับอ่าอย่างเช่น landing page บวก responsive animation เนี่ยก็เริ่มต้น สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทนะครับ website design and development เริ่มต้น ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ยู ไอ design develop ใน Storyblok Strapi ห้าพัน ถึง หมื่นห้าพัน บาทต่อ Component นะครับ Video Promo ยู ไอ Animation สิบ วิถึง ยี่สิบ วินาที สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทนะครับ Custom Motion Design เอฟ ยู ไอ H U D Style สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทต่อชิ้นงาน อ่า นะครับ โอเค อันนี้บอกเลยว่าโหแบบราคานี้นะครับก็แน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่พานุพงศ์เป็นถึง senior นะนะครับนี่เลยบอกเลยว่าใครที่แบบเก่งอ่ะเห็นไหมว่าราคางานในการไปรับงานเนี่ยคือแบบสูงมากๆนะนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจพัฒนาตัวเองนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเราก็สามารถที่จะรับงานในราคาที่สูงได้นะนะครับก็ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคทีนี้ครับส่วนที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูมากๆนะก็คือเว็บไซต์ Portfolio นะนะครับบอกเลยว่าสุดนะฮะสุดจริงอ่ะก็เดี๋ยวคลิกมาให้ดูเลยนะครับผม นี่โอ้โหแบบสวยมากนะครับ อันนี้พูดเลยนะนะครับ อันเนี้ยจริงๆอ่ะคือสำหรับใครที่อยากจะออกแบบเว็บไซต์ตัวเองนะครับ Portfolio เนี่ยสามารถดูเป็นแนวทางได้เหมือนกันเนี่ยก็ดีไซน์ให้มันล้ำๆแบบนี้ก็ได้นะเห็นไหมเนี่ยคือมันจะบ่งบอกว่าเออเรามี skill มีอะไรแบบขนาดไหนนะครับ แล้วก็เรามีความเข้าใจในเรื่องของการออกแบบ หรือว่าเข้าใจในการทำลูกเล่นเอฟเฟกต่างๆ อะไรพวกเนี้ยเออนะครับนี่เห็นไหมนะครับ ก็ทำออกมาได้สวยมากเนี่ยผมชอบตรงนี้มากนะครับ มันดูล้ำมากเลยนะครับผมนี่ front end developer and ยู ไอ ยู เอ็กซ์ designer นะครับ โอเคนะ นี่นะฮะ เนี่ย อันนี้คือให้ทุกคนดูก่อนว่าเว็บ Portfolio เนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ มีเมนูตรงกลาง แล้วก็อาจจะมีปุ่มเนี่ย view ซี วี hide me อะไรพวกนี้นะนะครับ โอเค ทีนี้เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีนะครับแบบเป็นข้อมูลต่างๆนะที่สามารถที่จะเขียนไปได้นะ เห็นไหมนะครับ เนี่ยคือแบบลูกเล่นสวยมากนะครับ นี่ อันนี้ก็จะมีแบบงานนะครับที่เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะ เนี่ยก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะนะครับผมนี่นะครับ นี่เห็นไหมอันนี้คือถ้าเกิดทุกคนจะไปทำงานนะครับ หรือว่าจะไปรับงานฟรีแลนซ์เนี่ย ก็ควรที่จะมีงานเก็บไว้นะ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยสามารถทำงานได้จริงๆนะครับ แล้วก็มีทักษะที่เราเข้าใจมาจริงๆนะครับ ซึ่งถามว่า portfolio เนี่ยเราควรมีขนาดไหน จริงๆเนี่ยขั้นต่ำก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับสาม project ขึ้นไปอะไรพวกนี้นะนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็ด้านล่างจะเป็นแบบ testimonials นะครับ เป็นรีวิวจาก client จากลูกค้าอะไรพวกนี้ เห็นไหมนะครับผม อ่า โอเคนะนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นอ่าติดต่อนะนะครับ อ่า ช่องทางการติดต่อเนี่ย คือจริงๆอ่ะเราก็ทำไม่ต้องเยอะมากก็ได้เนี่ย ประมาณนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ หมายถึงว่าข้อมูลรายละเอียดอะไรต่างๆนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราเองนะครับนี่ แต่อย่างพี่พานุพงศ์ออกแบบมาผมว่าก็สวยมากนะครับผม โอเคนะครับ ทุกคนก็นี่นะฮะจะเป็นตัวอย่างนะนะครับที่อยากจะพาทุกคนมาดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับให้เป็น Senior Front End Developer ในอนาคตนะนะครับก็แน่นอนแหละว่ามันก็ใช้เวลานะครับใช้ความพยายามความทุ่มเทนะกว่าเราจะได้เป็น Senior นะครับใครที่แบบรู้ตัวนะครับอันนี้ดีมากเลยนะครับใครที่รู้ตัวได้เร็วเนี่ยว่าเออเราอยากจะเป็นแบบ Front End หรือว่าเป็น Back End ในอนาคตเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนนะครับตั้งใจฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ เพราะว่าเราสามารถทำได้แน่นอนนะนะครับ คือจริงๆอ่ะไม่ว่าทุกคนจะพัฒนาตัวเองเพื่อไปเป็นฟรีแลนซ์รับงานในราคาสูง หรือว่าจะไปทำงานในบริษัทก็ตามนะครับ ก็สามารถหารายได้แล้วก็รายได้ดีมากๆนะนะครับ แน่นอนว่าคนที่มีทักษะเก่งเนี่ยคือยังไงเงินก็วิ่งมาหาอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีงานเลยนะนะครับ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสเรื่องของทักษะเรื่องของ skill นะนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างดีๆนะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้นะครับผม หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับ ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับ ก็คือจะเป็น badge เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับ เอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับ ที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับ ก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ